ขนมนี้เก็บไว้ไม่ได้ ถ้าไม่หมดคือเททิ้ง แต่ว่ามันไม่เหลือทุกวันมีแต่คนวิ่งตามแต่ละวัน
ขนมปลากริมไข่เต่าของ
ขนมปลากริมไข่เต่าคุณสังวาลย์ ขายได้วันละ สามร้อย ถ้วย เปลี่ยนชุดสูทไม่ซ้ำวัน สี่สิบสี่ ชุด
ขายแต่ผมเป็นหนุ่มอายุสิบแปดปีผมมาขาย บ้านผมทำขนมนี้ทั้งหมู่บ้านครับ คือตัวนี้ปลากิมอ่ะคือหวานไข่เต่าคือตัวมันเค็มครับเขาเรียกขนมผัวกับเมียตัวมันเหนียวนุ่มหวานมันรสชาติจะไม่หวานเยอะ เราเคยทำไงคนกินว่าอร่อย ถ้าเราไปลดสิ่งของอันใดอันหนึ่งลงคนกินวันหลังอ๋อสูตรไม่เหมือนเดิมเลยลุงเขาต้องว่าอย่างนี้ใช่ไหมของอะไรแพงก็สูตรเดิมเหมือนเดิมได้กำไรลดน้อยลงหน่อยก็ช่างมันดูหม้อดูอะไรการแต่งตัวเราขายของหวานเนาะเราต้องทำให้มันสะอาด ข้างในผมได้ขายอยู่ไม่ใส่สูทขายไปขายมาคนเลยว่าทำไมไม่ใส่สูทจะดูดีนะผมก็เลยลองใส่ดูโหโคตรร้อนเลย <laughs> มันมันเพลงขนมอยู่แล้ว คนไหนเขาขายปลากิมก็เปิดเพลงนี้แหละคนได้รู้ว่าเออขนมปลากิมก็ก็รู้แล้วนั่น
ขนมปลากริมไข่เต่าคุณลุงแกจะขายถ้วยละ ยี่สิบ รสชาติมีความหวานมันหอมกะทิ ตัวแป้งจะมีความมันๆหนึบๆสดสะอาดตามที่คุณลุงบอกเลยครับ
ก่อนโควิดเข้ามามันขายไม่ได้เยอะหรอกสองสามร้อยถ้วยก็โอเคแล้ว วิธีการหากินของเราเนาะเราไม่อายสักอย่างแค่นั้น เราไม่ทำผิดอะไรเนาะต้องไปท้อแท้หรือผมไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าผมไม่เรียนหนังสือเท่าไหร่พอไปขายขนมมันไม่มีอย่างอื่นดีเท่าขายขนมผมจะหยุดจันทร์อังคารครับ วันพุธตอนเช้าก็ออกมากระทรวงเกษตรเข้าโบเบ้เข้าวงเวียนยี่สิบสองเข้ามาจะไม่เที่ยงตลาดน้อยเนี่ยบ่ายมาเข้าเยาวราชพรุ่งนี้วันพฤหัสไปได้สองทาง แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะไปวงเวียนใหญ่ไอคอนสยามตอนเช้าเข้าโรงพยาบาลศิริราชตอนเช้า ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็ออกก่อนหกโมงก็จะไปวัดวอดไปคนซื้อใส่บาตร
ใครได้ยินเสียงเพลงและเห็นคุณลุงใส่สูทก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนแกได้นะครับ วันเวลาและเบอร์ติดต่อสามารถดูได้ในแอปพลิเคชัน Wongnai ได้เลยครับ